มาดูต่อนะครับนะทีนี้ ลองดูนะครับนะ decile ที่3 decile ที่6และเปอร์เซนไทล์ที่35นะครับที่สำคัญนะครับเราทำขั้นที่1ก่อนนะครับเรียงลำดับจากน้อยไปมากให้เรียบร้อยนะครับนะเรียงลำดับจากน้อยไปมากครูเรียงนะครับน้อยสุดนะครับก็คือ89นะครับ เป็นค่าที่น้อยที่สุดนะครับเป็นค่า min ก็แล้วกันครูเขียนนะครับนะ89น้อยที่สุดนะครับแล้วก็เรียงไปเรียงไปนะครับนะจนค่าที่มากที่สุดตรงนี้ก็คือได้122นะครับนักเรียนต้องได้ค่าแบบนี้เหมือนกันนะครับนะเป็นค่าแม็กก็แล้วกันนะครับนะมากที่สุดนะครับ ครูเรียงลำดับข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับใช้สูตรเลยนะครับนะตำแหน่ง decile ที่3นะครับนะกับ decile ที่6ใช้สูตรเดียวกันเลยนะครับ ตำแหน่งที่ R เท่ากับ R คูณด้วยพลังเล็บ n บวก1ทั้งหมดส่วน10 decile ที่3 R ก็เท่ากับ3 n จำนวนทั้งหมดเท่ากับ24นะครับก็บวก1ส่วน10ได้แล้วนะครับ decile ที่3อยู่ตำแหน่งที่ 7.5 นะครับนักเรียนลองสังเกตนิดนึงถามว่าตำแหน่งที่ 7.5 มันเป็นตำแหน่งนะครับยังไม่ใช่ค่านะครับนะเรากำลังหาตำแหน่งอยู่นะครับนะ 7.5 อยู่ตรงไหนล่ะ1 2 3 4 5 6 7มี7ตรงนี้นะครับ 7.5 ก็แสดงว่า อยู่ระหว่างกลางตรงนี้นะครับมันจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยคำนวณดูนะครับนะ ตำแหน่ง decile ที่6นะครับเราได้15นะครับนะตรงนี้12แล้วนะครับ12 13 14 15ตำแหน่งที่15อยู่ตรงนี้พอดีนะครับนะเพราะฉะนั้นลองดูว่าในเมื่อตำแหน่งที่15คือจุดตรงนี้พอดีเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบเลยไหมนะครับนะ สุดท้ายตำแหน่งที่เปอร์เซ็นไทล์35นะครับถามว่าตำแหน่งของมันนะครับนะคือนะครับคำนวณแล้วนะครับนะหารด้วยร้อยได้ 8.75 เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ 8.75 นะครับเมื่อกี้1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ เนี่ย แป๊บนึง 8.75 นะครับ ตำแหน่งที่8คือ100 8.75 ก็ระหว่างนี้แต่พอตำแหน่งที่9มันก็เป็น100อีกเพราะฉะนั้นถามว่า จุดตำแหน่งระหว่างกลางนี้มันจะคือ100ด้วยไหมนะครับนะเดี๋ยวมาลองดูนะครับ